แล้วตาเป็นไงบ้าง
ตาข้างนี้หายปวดเลยค่ะ ตอนปกติมันจะเคืองค่ะ
อืม
มันจะเคืองเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในนะคะเหมือนอยู่ข้างในตา
อืม อืม
ค่ะ
แล้วทีนี้พอได้ปัดเป่า
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้
เป่ามหาระงับไปแล้ว
ค่ะ เบาเบาตัวขึ้นเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ที่แนะนำมาว่างั้นเถอะค่ะพอเห็นพอเห็นใน
อ่า
TikTok ไม่กี่ครั้งค่ะ
อืม
ก็คือเพิ่งไปเปิดดูครูเบนเมื่อคืนนี้อีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ดูอาจารย์ไลฟ์สดวันนั้น นิดนึงดึกแล้วนะคะเนาะ
อ่า
ค่ะ วันนั้นนิดนึงมาดูดูนิดนึง แต่ก็ด้วยความใจที่ว่า เออ อยากมาศึกษา อยากมาเรียนรู้ อยากมารักษา
มาจากไหนนะครับ
มาจากนครราชสีมาค่ะ
นครราช
อืม
แต่จริง ๆ แล้วเป็นคนเชียงรายค่ะ แต่มาอยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วตาเป็นไงบ้าง
ตาข้างนี้หายปวดเลยค่ะ ตอนปกติมันจะเคืองค่ะ
อืม
มันจะเคืองเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในนะคะเหมือนอยู่ข้างในตา
อืม อืม
ค่ะ
อืม
วันนี้พาเพื่อนมาก็เพื่อนก็ไม่รู้หรอกไม่ไม่ได้เคยดู TikTok มาเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
ไม่ได้ดูเลยค่ะ
โอ้ยดีใจด้วยแล้วการเดินเป็นไงบ้างคะ
ไม่ได้ดู ค่ะ ก็ก็ดีขึ้นค่ะ
เออ
อ่า จากจากที่เราเราเป็นอยู่อะสมมติถ้าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เกี่ยวกับตาเกี่ยวกับตา
ตอนนี้เหมือนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นเลยค่ะเพราะว่าค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่ามันมันเป็นมันใครไม่เป็นไม่ไม่เข้าใจนะคะเนาะ
มันเห็นผลบางคนเห็นผลทันทีเลยนะ
ลูกสาวบอกว่าแม่แม่เหมือนว่าแม่ทำไมมันต้องมาอย่างเงี้ย
ยิกยิกยิก การใส่คาถาคาดไกรสัตว์
แม่มั่นใจแค่ไหนเลยบอกว่าแม่อยากหาย
ไหว้ครูหน้าแรก
แม่อยากมา
ตอนนั้นนะสมัยนั้นที่อาจารย์ยังไม่รู้
เขาบอกลูกอย่างนี้แหละค่ะ
อืม
ให้ลูกเข้าใจว่าคือคือคนไม่เป็นจะไม่เข้าใจ
อืม
ค่ะ คนไม่ป่วยจะไม่เข้าใจ
ได้มาสัมผัสเองเดี๋ยวการตอนกลับก็เป็นซ้ำอีกรอบให้หายร้อยเปอร์เซ็นต์อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะสา ธุขอบคุณค่ะ
สาธุนะคะ โอ้ยดีใจด้วยเด้
ค่ะ
อ
ตาเลย